ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟิร์นบ้านนาเฟมิลี่นะคะ มาถึงจุดแจกผ้าห่มจุดที่2นะคะ สวัสดีค่ะ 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 นะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสรศรี อันน้อยจะพื้นปีนวัด
16 ผืนผืนเล็กผืนใหญ่10 ผืนนะครับ
เอามาแล้วอย่ายกลงมา
อย่ายกลงมาเขายกมาหมดแล้ว นะครับมาที่นี่เหมือนมาธนาคารนะครับดูเครือข่ายทางการเงินนะครับใครมีปัญหาปรึกษาได้นะครับ คณะกรรมการมีอยู่กี่คนเนี่ยเราจะกู้บ้างได้ไหม นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับในตอนเช้ามาที่นี่ อิ่มอกอิ่มใจนะเห็นหม้อข้าวนะครับเห็นหม้อแกง
เห็นหม้อข้าวแล้วเห็นหม้อข้าวแล้ว
นะครับพอถึงที่โน่นก็ประกาศว่าผมจะรีบไปทานข้าวที่นี่
<laughs>
แกะก็ได้ครับแกะก็ดีครับแกะไว้เลยเนาะไม่ต้องรีบ มาถึงแล้วผู้ใหญ่บอกโทรหาผมด้วยนะพ่อ เอานิตยาโทรหาผู้ใหญ่หน่อย เดี๋ยวมาเขามาเลยเขาออกมาเลย เพราะว่าพอดีแหละลุงพันธ์กำลังไปหาลุงเดี๋ยวน่าจะตามมา เมื่อกี้ไปศาลาโน้น ตกใจหมดโอ้ทำไมคนเยอะจัง นะครับมันจะพอกันแทบไป
ผมก็เลี้ยวไปเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมเราก็ไปโอ้แต่โชคดีมันมีธกส.อยู่ที่นั่นเราก็เลยไม่เข้าไป
ผมเข้าไปวัดเลย
เข้าไป
กำลังจะถอยหลังจอดเลย
ว่า
เราไม่ค่อยคุ้นตรงนี้ตรงนี้จะมาแค่เอาของยืมของ
เออเรา
ส่วนมากจะไปที่ศาลาโน้นนะครับมีอะไรจะไปที่ศาลาโน้น นะครับก็นึกอยู่ตรงนั้น ว่าวันนี้จะไปกินข้าวที่นั่นนะครับ
ชื่ออะไรเนี่ยเขาฟ้าง
แต่
เสื้อไว้ก่อน
เขาเมาหรือเขาฟ้างข้างหลัง
มันตัวใหญ่จัง
ชื่อเขาเมา
เอาเขาเมาเขาเมาโอ้โห
เขาเมาโอ้ยไปเลยเรียกก็รู้จักชื่อเลย
น้องเขาเมาตัวใหญ่น่ารักมากเลย อืม
อย่าปล่อยเดินตามถนนนะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ ครับ กลัวมันหายไม่ใช่อะไรหรอกครับ
เขาทำไมปล่อยได้ของเราปล่อยไม่ได้ปล่อยวิ่งอย่างเดียวเลย
ถ้าปล่อยก็จะคุ้นชินแบบนี้แหละครับ
อืม
เดี๋ยวสักครู่ป้าพูดคุยไปก่อน
อ่า
คุย ก็ผ้าห่ม เราไปทางเหนือมาเนาะทางเหนือมาเราไปที่ขึ้นดอยมาค่ะทีนี้เราก็แบ่งส่วนจากทางดอยด้วยแล้วก็ทางใกล้ๆหมู่บ้านด้วยนะก็ไม่เยอะค่ะมันไม่เยอะแต่ว่าเป็น เล็กน้อยเนาะน้ำใจเล็กน้อยก็แบ่งปันกันจุดละเล็กละน้อยไปนะคะเมื่อกี้ไปค่ะแม่เมื่อกี้ไปบ้านสามัคคีมาก็ แจกเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็ผืนใหญ่10 ผืนผืนเล็ก16 ผืนค่ะ ก็ พออุ่นได้ค่ะพออุ่น
เดี๋ยว จะพูดคำว่าผืนเล็กเนี่ยจะกางให้ดูมันไม่เล็ก
มันไม่เล็กมันอุ่นนะแต่ป้าว่าผืนเล็กอะมันอุ่นกว่าผืนใหญ่นะ
เล็กเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวกลาง
มันไม่เล็กนะครับ
มันใหญ่มันใหญ่
เขาบอกว่ามันดีตรงที่ว่า
มันอุ่นเลยนะ
สามารถห่
เนี่ยมันอุ่น
มตอนลงจากบ้านก็ได้ห่มในที่นอนก็ได้ มัน
ห่มกับแฟนก็ได้
หกฟุตนะครับห่ม
ห่มพี่ห่มไหมห่ม
ยังไงนะ
แต่ตัวพี่ตัวใหญ่ถ้าห่มป้านี่มิดเลยนะห่มพี่จะมิดหรือเปล่า
ผืนเล็กมันสามารถที่จะห่มไปสุมไฟได้แต่ผืนใหญ่เอาลงมาสุมไฟไม่ได้นะ
เอาบุญใหญ่ๆให้แม่เพิ่นไปใส่บาตรยามมื้อเช้าให้เด้อ แม่เพิ่นสิห่มไปใส่บาตร
วันนี้หมู่ห้าหมู่หกเพื่อนตรวจฉี่ ลุงก็เป็นสมาชิกหมู่ห้าโอ้ยหมู่หกสมาชิกหมู่หกก็ไปตรวจฉี่
นี่เพิ่นขอบุญใหญ่เพิ่นสิขี่จักรยานไปวัดไปจังหันไปวัด
ถ้ามาทันก็มา บอก
นี่แม่ออกคำวัดเด้อนี่
อัน ตุ้มมาได้ ญาติบอกห้องมันเข่าสี่ล้อรถนะ
แม่ออกคำวัดเด้อนี่นะ
โอเคทุกคน
จ้ะ
เข้าเมา เขาเดินได้ของเราปล่อยมันวิ่งเลยนะ ของเรามันวิ่งเลย
บ่ปล่อยซุมื้อเนาะ
ปล่อยทุกวันมันก็หามันไม่เจอ
เดี๋ยวก็กลับ
มันติดตัวเมีย
ไกลๆดอกป้ามันก็อยู่แถวบริเวณนั่นล่ะ
นั่นบอก ก็เหลือ จากสารสีเสร็จก็ห้วยน้ำเที่ยงแล้วก็ดงป่าแดงเนาะสองหมู่บ้านนะคะก็แบ่งเท่าๆกันเป็นกิจกรรมเล็กน้อยๆนะทุกคนหลังปีใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็มีผู้สูงอายุใช่ไหม ผู้สูงอายุส่วนมากใช่ไหมที่รับหรือยังไง
คือเขามีคิว
อ๋อมีคิวอ๋อ
สมมติว่าเขาแจกกันมาเรื่อยๆมีคนแจกแล้วคิวต่อๆไปทุกคนจะได้รับเหมือนกัน
ชาวบ้านจัดคิว อ๋อผู้ใหญ่บ้านคือจัดเป็นคิวเป็นคิวไปจะได้ไม่เหลื่อมล้ำกัน
ครับเขาบอกแจกมา ใช่ครับ
แล้วก็ยอมรับกฎกติกา
กติกาของหมู่บ้าน
อ๋อใช่ใช่โอเค
นะครับหมู่บ้านนี้เขามีระเบียบ แบบนี้
แบบนี้ก็คือโอเคแล้วแหละเพราะว่า
ครับ
รับกันได้ก็คือตามนั้นเลยเราก็ตามน้ำค่ะ
เราก็ตามน้ำเพราะว่าให้ทางผู้นำที่นี่นะครับเป็นคนดำเนินการ
<laughs>
นะ
ขึ้นดอยมาปวดเอวมาก
ถ้าจะบอกว่า ให้คนที่ไปช่วยงานก่อนหมดเลย
นะ หมดเลยมันไม่พอ
มันไม่พอ ก็เลยเอาตามคิวของผู้ใหญ่กันแล้วกัน
ลำดับลำดับลำดับไป
เพราะว่านางรำที่นี่ไปกันหมดช่วยกันหมดทุกคน
ไม่หวาดไม่ไหวเลย
ก็เลย ไม่ไหวก็เลยเอาตามนั้นแหละ
<laughs>
ตามที่มีโครงการว่ากันไปตามนั้นตามคิว
แต่เดี๋ยวก็มีโครงการทำห้องน้ำอยู่ค่ะทำห้องน้ำก็เป็นสาธารณะเนาะ
ช่วยได้ครับ
<laughs> ว่างๆก็ช่วยได้นะคะ
บอกว่าใครจะไปช่วยก่ออิฐก็ได้นะห้องน้ำอ่ะ
<laughs> เป็นห้องน้ำ
ก่ออิฐฉาบปูน
10ห้องเนาะ ห้องน้ำ10ห้อง
เดินปูนใช่ไหมโอ้ได้หมดทุกอย่างแล้วครับ
เอารถมาเสื้อผู้เฒ่าไปก็ได้เด้อ
อ๋อมาเท่าอยากช่วยด้วย
โอ้ ย
<laughs> น่ารักมากเลยเป็นห้องน้ำ10ห้องห้องน้ำ10ห้องอันนี้ก็ขออนุญาตเพื่อนเรียบร้อยแล้ว
ผู้ใหญ่ อยู่ใดอยู่ปูนนะวะ
อืม
แข็งแรงคักเนาะ
โอ้เพิ่นเนี่ย
ถ้าได้
เขาบอกว่าทำห้องน้ำนี่
คนแก่ไปได้ดีมากเลยนะครับ เนาะ ใจไม่ค่อยดีเลยครับดูอะไรไม่ค่อยดีเลยฉันไปไม่ไหวแล้วใช่ไหม
<laughs> ไปนั่งชมไปนั่งให้กำลังใจ
แต่คุณยายยังไปวัดทุกวัน
นั่งให้กำลังใจ
แค่ไปดูพวกเราก็ดีใจแล้ว
นะปั่นสามล้อไปเนาะ
อันนี้คือ
ปั่นจักรยานสามล้อไป
รอไปก่อนนะใช่ไหม
รอแป๊บนึง
นะคะ
รอแป๊บหนึ่ง
รอผู้ใหญ่มาด้วยรอเผื่อลุงจะ
รอผู้ใหญ่มาด้วย
รอผู้ใหญ่แป๊บหนึ่งนะคะ
มาลุงพันลุงพลลุง
อ่า
โอ้โหคุณยายยังแข็งแรง
พันกำลังไปรับลุงพล
พันกำลังไปรับพล
เลย
ครับ
คุณยายที่ไปวัดที่พระ
อ๋อเป็นพันละพล
ครับเพราะลุงพลโทรมาตามลุงพันมาหา
บวชอยู่นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ผมด่วน
สงสัยจะไปเที่ยวคาราบาวแดงแล้ว ชวนพันไปเที่ยวแล้วเนี่ยไปย้อมผมแน่เลยเชื่อป้า แต่ว่าลุงก็คือติดตรวจฉี่อยู่
ก็ เลยบอกไปว่าดีผมมาที่นี่นะ
ติดตรวจฉี่อยู่ค่ะก็หมู่ห้าหมู่หกก็ตรวจตามตรวจทุกๆหมู่บ้านเลยเนาะทุกหมู่บ้านนะคะ
ที่จำปาดงหมู่5หมู่ 6ตรวจชี สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็มาจุดที่สองนะคะ
เดี๋ยวผม
บ้านสรศรี
ทักทายรอนะครับ เพราะว่าถ้าลุงพลมาเนี่ยถ้าได้แกได้ถือไม้เนี่ยแกจะไม่วาง นะเผื่อแกมานะครับ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งเนี่ยรอผู้ใหญ่ด้วยนะครับผู้ใหญ่ไป ประชุมที่บ้านว่านใช่ไหมครับเกี่ยวกับการเลือกตั้ง นะครับใครอายุถึงมั้งครับเลือกตั้งครั้งนี้ ถึงแล้วใช่ไหม นะครับ18 ปีบริบูรณ์แล้วเนาะนะครับ18 ปีบริบูรณ์เลือกตั้งได้นะครับจนสิ้นอายุขัยเขาไม่จำกัดไว้
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีนะคะ
นะครับผมเองก็เป็นหนุ่มเต็มตัวและปีนี้ก็ได้เลือกตั้งเหมือนกันนะครับเอ้ยผมยังไม่ถึงมาเพิ่ง16เองนะครับเพิ่งจะได้16เนาะนะครับปีถือว่าเป็นโอกาสดีเรามีโอกาสเลือกตั้งเลือกคนดีนะครับ ส่วนตังถ้าใครให้ก็เอานะแต่ในใจเราจะเลือกใครก็เลือกอย่าไปนะโอ้บุญคุณไม่ได้แล้วก็ให้ตังมาเขาซื้อเอาหมดนะอย่างนั้นคนที่ไม่ดีมาซื้อเอานี่มันไม่ได้ นะครับเขาจะพูดงั้นผมพูดตามเขานะเขาพูดกันอย่างนี้แหละ นะครับ อะไรนะเขาพูดมันจะแรงไม่พูดดีกว่านะครับใครเรารักใครชอบใครเลือกคนนั้น นะครับใครมาหาเราใครมาช่วยงานเราหมู่บ้านเราเลือกคนนั้นนะครับเลือกคนดี ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นคนดีนะครับเป็น เลือกตั้งท้องถิ่นนอกจากอบต.นะครับก็จะมีสจ.อันนี้สจ.นะครับนายกท่านจะเลือกใครชอบใคร นะครับคิดว่าเข้าไปแล้วบ้านเมืองจะเจริญก็เลือก นะครับบ้านเมืองยากจน ก็อย่าไปเลือกนะครับเพราะว่าอย่าเอาไปคนที่ทำให้เรายากจน นะจะไปคิดว่าเอ้ยเด็กพรรคนี้จะแจกตังค์แล้วเว้ย <laughs> เอากันก็ไม่ใช่แล้วแต่คิดนะครับอันนี้พูดกันเฉยๆนะครับมันไม่เกี่ยวกับเราหรอกนะครับใจผม มันก็ต้องมีเราคนเราจะต้องมีเพื่อนมีฝูงมีพรรคมีพวกมีคนที่เขาช่วยเหลือเรา นะครับมันก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับโอกาสนี้วันที่1นะครับเลือกตั้ง นะครับสอบจ.เลือกนายกสกลนครนะครับแต่ผมว่าหลายคนผู้นำหลายคนเขาเข้ามาที่นี่แล้วล่ะ
คือให้
แต่ตามรายชื่อที่เคยเรียงไว้แล้ว
ใช่ครับพ่อ
นะครับอ่ะพูดเลยดีกว่า
ก็คือเมื่อก่อนจะมีหน่วยงานจากทางรัฐบาลมาผมก็มีรายชื่อที่ผม ให้แต่ละคนไปเรียบร้อยครับคือที่มาวันนี้ยังไม่มีใครได้สักคนก็เรียงตามลำดับที่ลงรายชื่อไว้ครับวันนี้ กี่คนนะคุณพ่อ กี่คนครับทั้งหมดกี่ผืนนะครับที่จะมา26ผืนนะครับก็มีกลุ่มที่ไปช่วยลุงพลป้าแตนด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่ผมจะให้วันนี้ครับ
อ๋อมีคนนึงบอก ท่านติดเตียงใช่ไหม
ครับ
ที่ว่าผู้ใหญ่ไปทำบ้านให้
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนพื้นใหญ่คนนี้
อ๋อ
ของพี่เองอะผู้ใหญ่พี่ไม่ได้เอาพี่จะให้เขาสบาย
อ๋อได้ครับมีครับมี
ของพี่ให้ใช่ไหม
ครับครับครับก็ขอบคุณพี่นิดนะครับที่เสียสละให้ขอบคุณมากๆครับ
โลกต้องการเลยนะครับผู้เสียสละ
ครับ
อันนี้พูดก็ได้
เสร็จแล้วเหรอ
ครับโอเคนี่แหละ
ครับรายชื่อเอาผู้ใหญ่ดำเนินการนะจะให้ป้าแตน นะครับป้าแตนพูดคุยอะไรอีกไหม ไม่แล้วเนาะเอาจะแจกยังไงเอาเลยนะครับ
ไม่ของ แม่บ้านนะให้ผู้ใหญ่รับแทนเลย
ได้ครับได้ครับเอาผู้ใหญ่ประกาศเลยก็แล้วกันนะครับให้หน้าที่ผู้ใหญ่เนาะป้าแตนเป็นคนแจก
ก็คือวัน
ใครมาช่วยป้าแตน
ให้
ก็คือเนื่องจากว่าวันนี้มีทางธกสมาทำโครงการบางคนก็จะไปครับ
โอเคเดี๋ยวรับแทนเดี๋ยวรับแทน
เอาคนผู้สูงอายุก่อนครับแม่สาคำครับ
โอ้อยากได้ผืนใหญ่อยู่พอดีเลย
อ๋อ
ถอยไปนิดหนึ่งได้ไหม
แม่หนูพินครับ
ถอยไปนิดเออ
ไหวไหมครับไหวไหมไม่ไหวก็ยกไปให้ก็ได้ไม่ไหวไม่ต้องลงมาครับ
แม่นุ่นครับ
ไหวไหมครับไม่ไหวป้าแตนถือไปให้ครับ
ไม่นั่งเลยค่ะนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยนั่งเลยอ่ะ
เมื่อกี้ป้าเมื่อกี้หนูก็เดินแจก
ถือไปช่วยป้าแตนหน่อยไป
เดี๋ยวนี้หนึ่งผืนของพี่นะให้คนที่เพื่อน เรียก
โอเค
ได้
ไปก่อนไปตามรายชื่อก่อน
ครับ ให้แม่นุ่นครับแม่นุ่น แม่นุ่น
ค่ะ
แม่บุษดีครับ
เดินไปครับ ถือไปฮะ
แม่สุธาครับ
ตัวไหนเนาะ ค่ะ
แม่บัวคาน
ให้ชื่อก่อน
แม่คันธรี แล้วก็แม่สำลีวงชาครับผู้สูงอายุครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นกลุ่ม ของแม่คันธรีคนนี้ครับ ครับครับครับ เอากลุ่มครับกลุ่มแม่บ้าน เอาเป็นตัวแทนรับมอบไปคน เอาเชิญแม่ผู้ใหญ่เนาะ เชิญครับแล้วก็ทีมงานมาลุกมาด้วยกันเลยครับลุกมาครับ ครับ
รับมอบให้รู้ว่ารับตามนี้นะ
ครับครับ
เพราะว่า ผมไม่ลงเลยพื้นเล็กหมดแล้วเนาะ
นะ ครับครับ
ใหญ่พื้นเดียว
ครับมาด้านนี้เลยครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
มาด้านนี้แล้วมาด้านนี้แล้วมา
เป็นกลุ่มรับไปผืนเดียวพอ
ครับ ครับครับมา
ต้องรับทั้งหมดแล้วครับเดี๋ยวมาให้เดี๋ยว
ครับ
เอาพื้นเดียวเลย
ครับ
รับเลย อันนี้คือตัวแทนทั้งหมดคือตัวแทนใช่ไหม
ตัวแทนครับตัวแทนครับ
ตัวแทนรับนะคะ ยังไม่ตรงนี้ด้วย เราก็เปลี่ยนมุมกล้อง
ผู้สูงอายุครับ
เปลี่ยนไปทางโน้น
ครับ
แม่นั่งอยู่แม่นั่ง ยูทูบเบอร์ขยับขยับ
ให้คนแก่หันไม่ได้
ครับ
โอเคอย่างนี้ เดี๋ยว ขยับขากล้องไม่ได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ทุกท่านที่ให้ความอนุเคราะห์บ้านสรศรีของผมนะครับ ทุกครั้งก็ให้ความอนุเคราะห์ด้วยดีเสมอมาเนาะวันนี้ก็เป็นมามอบผ้าห่มผมในนามผู้นำหมู่บ้านต้องขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณแทนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ผู้สูงอายุทุกท่านครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณท่านผู้นำแล้วก็ทีมแม่บ้านด้วยนะคะ
หวังว่าจะได้รับความอนุเคราะห์อย่างนี้ด้วยดี
นะคะทุกๆงานนะคะ
ได้ เอาเดี๋ยวไม่ แม่ผมเนี่ย
เว้าบ่เป็นได้บ่ล่ะ
อะไรคุณย่าเนี่ยว่าเป็นนะ
คันล่ำนะเก่งอยู่คันล่ำนะ เว้านะบ่เก่ง
เอาล่ำอวยพรก็ได้ค่ะล่ำอวยพรก็ได้
แม่เอาคุณแม่พูดเลยครับ
ให้พรให้พร
ไปพูดภาษาไทย
เธออยู่ดีไม่แห้งมาอันแจกผ้าห่มก็ดีเธอมีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจนึกสิ่งใดหัวสมความ มุ่งมั่นปรารถนาเงินไหลน่องทองไหลมาทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งที่ทั้งอย่างทุกอย่างสาธุ
สาธุ
ป้าพูดตรงไหนครับ
มันไม่เคยเว้าได้แล้วมันตั้งใจ
มาแรกพูดแล้วก็เป็น ไม่มากไม่มายค่ะ เป็นเล็กๆน้อยๆซึ่งเราก็คือเต็มใจเราแม่ FC ท่านร่วมด้วย แล้วก็ทำให้เรา มีโอกาสได้มามอบให้กับแม่ๆผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ชาวบ้านแต่ละหมู่บ้าน คือต้องขอบคุณแม่ FC นะคะที่ ให้เราเป็นสะพานบุญนะได้ทำสิ่งดีๆให้กับชุมชน ให้กับ เขาเรียกว่าอะไรอะ แวดล้อมรอบตัวเรานะใกล้บ้านด้วยไกลบ้านด้วยก็แล้วแต่วาระโอกาสก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ มีความสุขค่ะตั้งแต่ไปตากมา โอ้โหขึ้นดอยนั่งกระบะท้ายปวดเนื้อปวดตัวแต่เราก็พอไปเห็นชาวบ้านเราได้มอบให้แล้วเขามีรอยยิ้มเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยก็คือเป็นจุดเล็กๆเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรที่มันจะยิ่งใหญ่ได้มันต้องเริ่มจากจุดเล็กๆที่เราจะต้องสร้างความแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งให้มันเหนียวแน่นขึ้นไปมันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่าเราเป็นจุดเล็กๆเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมและก็ชุมชนที่เราอยู่ให้มันดีงามมากขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ
แฟน อันยายจะบอกแบบหนูยักขอแบบอันตีนรถเข็นยูพาเข้าอัน
ได้ไหม
เข้าผ้าเหรอค่ะ
อันเสื้อผ้าเข้าอันเอามาถวายพระแบบมันมีร่มก็แก๊ก
ล้อเลื่อนล้อเลื่อน
เหมือนที่เขาวิ่งแบบเขาวิ่งไปแล้วก็ขึ้นล้อ
สไลด์
ฝากชีดด้วยนะครับ ไอ้ลูกติดวัดลูกติด
พระยังไม่เสร็จตกลง
ยังครับยัง
บ้านได้ชิดที่ว่าบ้านได้ชิดใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีล้อสี
ล้อเข็นไปเข็นไปเอาพระส่วนมากจะเป็นพระป่า
จะเป็น
แต่ศาลามหาศาลา
ตะลงขั้วมหาศาลาไง
อันนี้มันเป็นล้ออยู่นะ
รถเข็นรถเข็น
รถเข็นแต่ล้อไม่มี
อ๋อเข้าใจผิดเข้าใจผิดโอเคเข้าใจนึกว่าเล็กๆ
ไม่ใช่มันก็เหมือนที่แบบว่าเป็นสี่
รถเข็นใหญ่ไงพี่รถเข็นใหญ่
รถเข็นใหญ่เลื่อนไปเลื่อนไปอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้ว แม่ต้องนานกว่าจะเข้าใจ นะครับคงไม่ยากตรงนี้เนาะงบประมาณไม่เยอะเนาะ ประมาณเท่าไหร่
ไม่ถึงพันนะ
โอ้ไม่ถึงพัน
แล้วก็
มอบเลยไหม มอบเลยนะไม่ถึงพัน
มอบเลยเหรอ
มอบเลย
ยอด
1,000
เพราะว่ามันล้อไม่มีลม
ผู้ใหญ่แล้ว
ล้อไม่มีลม
ครับจะได้ทำเลย
4,000 หรือ 1,000
1,000
น่าจะประมาณนี้มั้ง
พันเดียวเองถ้า 4,000 ต้องเก็บไว้คิดก่อน 1,000 นี่เอาเลย นะครับขอบคุณมาก
เขาบอกว่าเมื่อวาน ก็มีร่วมนักกีฬาตะกร้อไป 3,000 เป็นสนับสนุนไปเข้าไปแข่งกีฬาแล้วก็มอบไป 3,000 ตะกร้อก็สนับสนุนได้ก็ บางเที่ยวก็ได้บางเที่ยวก็ไม่ได้แล้วแต่รอบก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่า โอเค อันนี้ก็คือต้องไปซื้อล้อมาใส่ใช่ไหมคะซื้อแค่ล้อพ่อไม้เราทำได้ อ๋อมีช่างอยู่แล้ว
แค่ล้อ
นะครับโอเคเลยพอพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับมันอย่างนี้นะครับสาธุ
วันนี้ทีมแม่บ้านทำกับข้าวนะผู้ตันใช่ไหมแต่แล้วก็ทีม ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ
ไปจะไปทานอาหารไปทานกับข้าวแม่ครัวทำอะไรเนาะ
กินข้าวแล้วนะครับพ่อจ๋า
โอ้ยแซ่บๆมีอะไรเนาะกับข้าว
ด้วยกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
หาย
โอ้กับข้าวน่ากินมาก
เออ
กับข้าวบุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ ดีนะเราเอากับข้าวมาด้วยครับพี่น้อง
คือ ต้องบอกว่าไปที่เหนือมานะครับถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมาก ถึงจะเสี่ยงแค่ไหนถึงอะไรแค่ไหนแต่พอลงมาเสร็จเรานึกย้อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือ
ถ้าบ้านเราเปรียบ เทียบย้อนกลับไปที่นั่นเมื่อสมัย 55 ปีที่แล้ว โรงเรียนยังนั่งโต๊ะไม้อยู่นะครับที่ชาวบ้านทำกันมานั่ง มีนักเรียนอยู่ 50 กว่าคน
แทงแทง
มีครูอยู่1คนครูผู้ช่วย1คนเป็น2 คน
กับข้าวเคลื่อนที่
ไม่มีการหยุดเสาร์อาทิตย์เรียนทุกวันหยุดวันที่1ถึงวันที่7ครู
เรากิน